พาร์คจะพาไปคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour ที่สิงคโปร์
Welcome to the Eras Tour.
บัตร VIP สามหมื่น กว่าบาทหน้าสุดเลยครับ Taylor คือใกล้มากๆ ได้ Meet and Greet กับ Taylor ด้วย แต่เป็น Taylor Sheesh นะฮะ ซึ่งเป็น drag จากฟิลิปปินส์เลย ที่ดังมากๆ ก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับเขาด้วย
It's nice to meet you, Park.
จะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
Khun Park T V.
และแล้วก็ถึงวันที่เราจะได้บินไปที่สิงคโปร์สักทีนะครับ รอคอยวันนี้เลย วันนั้นพาก็บินไปล่วงหน้าก่อนวันคอนเสิร์ตเริ่มนะครับ ก็บินกับการบินไทยชั้น Business Class ก็เช็คอินทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางครับ เครื่องก็ take off ครับ พอหลัง take off นะครับ อาหารก็มาถึงเต็มไปหมดเลย เราต้องเติมพลังงานนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้จะต้องใช้ energy เยอะ ฉะนั้นกินเยอะมาก <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันที่สิงคโปร์นะครับ พอวันต่อมาเราก็เตรียมตัวไปคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour นะครับ ก็ต้องแต่งหน้าทำผมมีเมคอัพเป็นแนวแบบ Eras Tour นะฮะ มีความ Sparkle วิงวับเงาเงา มีสติกเกอร์นะครับ ติดที่หน้าพาร์คก็ไปซื้อมา Lazada อะไรเงี้ยก็ <laughs> หาง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ชุดของพาร์คเป็นเสื้อกล้ามข้างในสีขาวนะครับ แล้วก็จะคลุมด้วย blazer ที่เป็นเงาเงาวิงวับนะครับ และกางเกงจะเป็นสีชมพูครับ อัลบั้ม Lover นะฮะ มาดู merch กันบ้างนะครับ คนที่ซื้อแพ็กเกจ VIP เนี้ยจะได้ merch อลังการเลยครับ เป็นป้ายห้อยคอ VIP ครับ มีโปสเตอร์ต่างๆ แบบเยอะมากๆเลย โห แพ็กเกจทุกอย่างเขาทำดีมากอะ่ะ แต่ก่อนที่จะไปคอนเสิร์ต เดี๋ยวพาร์คจะไปที่ Marina Bay Sands ก่อนนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาจะจัดเป็นแบบนิทรรศการ Taylor Swift แต่ละ era ต่างๆ ตามจุดนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด จุดเลย มาถึงที่ stadium ครับ ที่นี่ชื่อว่า National Stadium จุได้ทั้งหมด ห้าหมื่น กว่าคนเลย พอมาถึงคนเยอะมากแล้วก็แต่ละคนแต่งตัวจัดเต็มมาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อนัทครับ
I'm Guy I'm from Malaysia.
My name is Olivia.
My name is คิว คิว
มาในธีมยังไงครับ
มาในธีมสีม่วงอัลบั้ม Speak Now ค่ะ
เป็นอัลบั้ม Red นะคะ
The Midnight Read
Lover Lover is my favorite album.
วันนี้อยากดูเพลงอะไรมากที่สุดครับ
Long Live
อยากดู All Too Well เวอร์ชันเต็ม สิบ นาทีค่ะ
Ready for it นะครับ
Is it over now?
Karma
นี่แล้วชอบเทเลอร์ตรงไหน
ชอบการเขียนเพลงค่ะ
ชอบที่เป็นคนเก่งแต่งเพลงเก่งมาก
It's powerful. She's my mommy.
ขอให้ enjoy คอนเสิร์ตนะครับ
Enjoy ด้วยเช่นกันนะคะ
พาก็ได้ไปเจอกับ Taylor Sheesh ด้วยนะครับ แล้วมองไกลๆคือนึกว่าเทเลอร์นะเอาจริง ลุคเขาต่างๆ คือเหมือนเลย เขามีชื่อเสียงมากจริงๆ เขาออกทีวีแบบทั่วโลกเลยอะ
สวัสดีค่ะ I'm Taylor Sheesh.
Nice to meet you, Taylor Sheesh.
Hi. Yes, nice to meet you, Park. Yeah.
Can you talk about your dress today?
Dress is uh, when she uh, won uh, Video of the Year at the V M As twenty twenty-two, and she announced Midnight. So this is my uh, peg
You're so gorgeous.
today. Yeah, thank you so much.
I wish we can have someone like you in Thailand
Uh,
because Taylor doesn't come to Thailand too. And
yeah, same in the Philippines.
yeah.
คือเขาค่อนข้างเป็นคนที่inspire นะครับ entertain เก่งมาก แล้วก็สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเรา แล้วก็หลาย ๆ คน บางคนเขาไม่ได้มีกำลังที่จะมาดูที่สิงคโปร์หรือกดบัตรไม่ได้ เพราะการที่กดบัตรมันยากมากจริง ๆ ครับ
Thank you so much for today.
Thank you so much. Nice to meet you, Park.
You're so gorgeous.
เหมือนได้ meet and greet กับ Taylor Swift แล้ว <laughs> พอสัมภาษณ์ทุกอย่างเสร็จแล้วก็เตรียมเข้าคอนเสิร์ตกันครับ ก็เข้ามาที่stadium ข้างในนะครับ stadium ที่นี่เขามี roof ทำให้เวลาฝนตกก็สามารถปิด roof ตรงนี้ได้ อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้บ้างนะครับ ก็เข้าไปที่โซน พี ดี สาม อยู่ใกล้เวทีเลยนะครับ และเป็นเวทีตรงกลางเทเลอร์เนี่ยจะ perform ตรงกลางมากซะส่วนใหญ่ Opening ก็ขึ้นครับ เป็นซาบรีนาครับ
Singapore, welcome to the Eras Tour. So why can't you see? You belong with me. In the middle of the night, in my dreams, you should see the things we do, baby. Is it true that you're in mine? 'Cause I know that it's heaven. Take me my drug, he's my baby. I'll be using for the rest of my life. Using for the rest of my life. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. Haters gonna hate, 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 hate. I'm just gonna shake, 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 shake it off, shake it off.
ครับจบแล้วครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจมากจริงๆ มาทุก eras เลยครับ เป็นคอนเสิร์ตที่production ทุกอย่างจัดเต็มมาก และเหมือนที่อเมริกาเหมือนทุกที่เขาไม่ได้ลด cost เลยนะ เราเห็นถึงความทุ่มเทของเทเลอร์นะครับ ร้องสดเสียงดีมาก บัตร สามหมื่น กว่าบาทคือมันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณเสียไป เขาทุ่มให้กับเราจริงๆ เราเห็นทุกความตั้งใจของเขาเลยนะครับ มันจะเป็นวันที่เราไม่มีทางลืม ถ้ามีโอกาสพาร์คก็อยากมาอีกครับ เป็นทริปที่สนุกมากจริงๆครับ เดี๋ยวทริปต่อไปพาร์คจะไปคอนเสิร์ตที่ไหนหรือไปทริปไหนอีก ยังไงฝากติดตามกับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Khun Park T V.
People dream high in the quiet of the night, you know that I caught it. Bad, bad boy, shiny toy with a price, you know that I bought it.